สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมโคมไฟราคาถูกนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าจากจีนเป็นสินค้าทางเลือกนะครับ ลักษณะก็ดูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่เป็นทรงไดมอนด์ทรงเพชรนะครับ ค่อนข้างจะโอเค ผมตั้งใจซื้อ สามสิบหก วัตต์มาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนให้ห้องที่ผมจะจัดเป็นห้องรีวิวงานช่างนะครับ สังเกตดูจริงๆผมเคยซื้อลักษณะแบบนี้มาก่อนหน้านี้จะเป็นยี่ห้อแลมตันนะครับ ค่อนข้างสวยกว่านี้เยอะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีสินค้าลักษณะคล้ายๆแบบนี้ออกมาวางขายราคาถูกมากนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม ผมก็สั่งตัวนี้มาได้มาแค่นี้ ปกติยี่ห้ออื่นเขาจะเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด LED ข้างในทำไมมันน้อยจังผมไม่แน่ใจว่า สามสิบหก วัตต์เนี่ยมันจะสว่างพอไหมนะครับ แต่เพดานก็ไม่ได้สูงมากนะครับ สังเกตดูเพดานผมก็จะอยู่แค่นี้ สามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายๆนะครับ ยืนบนเก้าอี้ก็ติดตั้งได้ ซึ่งห้องเนี้ยผมจะทำเป็นห้องสำหรับรีวิวอุปกรณ์งานช่างนะครับ ก็จะมีหลายๆตัวที่รอรีวิวอยู่ ก็เลยจะติดโคมไฟตัวนี้เพื่อให้สว่างมากขึ้นแล้วก็ไม่มีเงานะครับ คลิปนี้ถือโอกาสเอาสินค้าตัวนี้แหละมาใช้เอง ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะติดตั้งโคมไฟตัวนี้เป็นงานชั่วคราวนะครับ เพื่อให้เสริมแสงสว่าง มาดูกันว่าแสงเขาจะเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วเวลาซื้อจริงๆอ่ะต้องซื้อเผื่อหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ จะได้หลอดไฟประมาณนี้ ก็ถือว่าแสงสว่างโอเคครับ แต่ไม่มากพอ ผมคาดหวังว่า สามสิบหก วัตต์มันน่าจะสว่างกว่านี้นะครับ สังเกตดูตรงพื้นตรงอะไรพวกนี้นะครับ สว่างเท่ากับประมาณ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้นเอง เท่าที่ผมรู้สึกนะ ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาหลอดไฟหรือโคมไฟแบบนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะเอามาติดเพดานแบบนี้ ถ้าจะซื้อก็โอเค แต่ซื้อเผื่อด้วยนะ ผมรู้สึกว่าควรจะต้องซื้อเผื่อมากกว่านี้ น่าจะต้องเป็นมากกว่า สามสิบหก วัตต์นะครับ สำหรับท่านใดที่เคยชินกับหลอดไฟนีออนหรือหลอดไฟ LED สมัยก่อนที่ความสว่างประมาณ ยี่สิบ วัตต์ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะซื้อหลอดไฟแบบนี้ก็ให้เลือกความสว่างมากกว่า สามสิบหก วัตต์นะครับ มากกว่าที่ผมซื้อมานะ คุณจะได้แสงสว่างที่เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็มันจะสบายตากว่า ตอนนี้รู้สึกว่ามันสลัวๆแล้วก็สว่างยังไม่พอนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เชื่อมต่อ L แล้วก็ N เท่านั้นคุณก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว ตอนนี้ผมติดตั้งชั่วคราวก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวคงต้องเสริมหลอดไฟตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อความสว่างมากขึ้นกว่านี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย หลอดไฟรุ่นนี้ไม่แพงครับ ก็เอาข้อมูลสินค้ามายืนยันไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการทราบข้อมูลค้นหามาเจอก็ตามนี้นะครับ ยืนยันว่าซื้อให้มากกว่าสเปคดีกว่าครับ หลอดไฟรุ่นนี้สว่างไม่พอกับสเปคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ